เหยียบเท้าพี่ได้
เหยียบเท้าพี่ได้ด้วยตอนนี้
โอ้โห
เสียสละเท้าแล้วเอา ยังไงสิ นี่เลยมีการกงกอดกันเกิดขึ้น
โอ้โหอบอุ่นจริงๆ
เอาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเกาะอย่าเกาะเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วคุณคิดยังไงให้โอมไปเป็นเสาหน้าตัวเขาใหญ่สุด
เปลี่ยน ไม่ก็ให้โอมอยู่กลางแล้ว
เออใช่
โอเคเป็นเสาหลัก
อันนี้ไงให้เขาตั้งหลักกันก่อน
เหยียบ
เอาเลยพี่
เหยียบไหนอะพี่
เหยียบ
ขอร้องอย่าเลย
เฮ้ยเหยียบจริงเหรอเนี่ย
มันยังไงอะเราเนี่ย
โอ้ย
เอานะ
ให้บุญเปรมช่วยประคองเพื่อนได้แล้วกันนะ
โอ้โหรักกันดีจริง อ่ะขยับขึ้นมา
จะยกเท้า
ได้ยังได้ยัง
เฮ้ย โอมล้างไว้โอม
ดึงไว้หน่อย
กี่วิ
ปล่อยแล้วนะหนึ่งสองสาม
มา
เอ้ยได้ เฮ้ยกั้นหายใจไว้
หนักแค่
ปล่อยดิ
ปล่อย โอเคเลิกเล่นกันแล้วเนาะจริงๆจบบทลงโทษตั้งนานแล้ว เห็นว่าคุณสนุกไงผมก็เลยไม่พูดอะไรทำอย่างเดียว
พี่เล่นบ้าง